สวัสดีครับ และสำหรับการแสดงต่อไปนี้นะครับ ชื่อว่า Jazz of Aces นะครับ โดยจะใช้ไพ่ทั้งหมด 8 ใบด้วยกัน มายากลต่อไปนี้จะค่อนข้าง advance ขั้นสูงนะครับ ต้องมีทักษะหลายอย่างแต่ลองดูเป็นการศึกษาเพื่อที่จะได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ไพ่ที่ถูกแยกออกมานะครับ ทั้งหมด 8 ใบมีเบอร์ A กับเลขธรรมดา จุดที่ควรจำง่ายๆก็คือจำเฉพาะเบอร์ A ส่วนเลขธรรมดาก็ไม่ต้องไปจำเขา ดูได้ง่ายๆครับ ทำอย่างนี้ 1. ผมจะนำ A วางไว้เป็นจุดหลักก่อน หลังจากนั้นนะครับ A อีก 3 ใบจะวางไว้คนละจุดกันอย่างนี้ 1 2 และก็ 3 ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่พิเศษก็คือไพ่ที่อยู่บนมือเนี่ยทั้งหมด 4 ใบ มันสามารถที่จะช่วยเคลื่อนย้ายเบอร์ A ไปรวมกับใบบนสุดได้ง่ายๆ ผมจะวางไว้อย่างนี้เอาเบอร์ A ในมุมนี้ทำการโบกมือ พอเขย่าปั๊บสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเปิดขึ้นมาแล้วเบอร์ A ก็จะหายไป เพราะว่าเบอร์ A นั้นได้ถูกย้ายมาด้านนี้แล้ว เพื่อให้ท่านเห็นอีกครั้งหนึ่งผมจะทำแบบช้า ผมจะวางไพ่ธรรมดาเอาไว้ก่อน แล้วก็นำเบอร์ A เสียบเข้ามาไว้ตรงกลางเขย่าอย่างนี้ สิ่งที่มันเป็นความพิเศษก็คือ พอเปิดขึ้นมาผลปรากฏว่าไม่มีเบอร์ A ทั้ง 4 ใบ เพราะว่าเบอร์ A ย้ายมาด้านนี้เป็นที่เรียบร้อย ครั้งท้ายสุดเป็นการท้าทายอาจจะเป็นการท้าทายสายตาเล็กน้อย ผมจะเอาเบอร์ A ที่วางไว้มุมด้านนี้ทำการวางเอาไว้ แต่ว่าอยู่มุมห่างกันเล็กน้อย ท่านผู้ชมครับ และเมื่อวางไพ่ธรรมดาเอาไว้ และนำเบอร์ A มาวางไว้ด้านนี้ พอเขย่าเบาๆสิ่งที่ไม่น่าเชื่อได้เกิดขึ้นครับ เพราะว่าไพ่เกิดกลายเป็นไพ่ธรรมดา ไม่มีเบอร์ A อยู่ด้านในกอง มันได้ย้ายมารวมกับ A ทางด้านนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรียกว่า Jazz of Aces พร้อมนะครับ ผมจะบอกทักษะแบบนี้นะครับ มี 2 อย่างก็คือ 1 คุณจะต้องสามารถแสดงการนับ MC เขาได้ 2 จะต้องทำการ Double Lift หรือการหยิบไพ่2ใบได้ และก็การ Add on หรือว่าการเพิ่มไพ่ไปนะครับ เราจะมาเริ่มกันทีละจุด 1. ไพ่ธรรมดา 4 ใบ ไพ่ A 4 ใบ วาง A อยู่ด้านบนไพ่ธรรมดา 1 2 3 4 5 6 7 8 หลังจากนั้นรวบ 3 ใบเข้ามาก่อน แล้วก็เอานิ้วก้อยคั่นไว้เพื่อที่จะดันใบธรรมดารวมกับ A อยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ด้านบนมี 5 ใบ เพราะว่านิ้วก้อยขั้นดันไว้ นำ A วางไว้ก่อน ส่วนที่เหลือทำการคว่ำทั้ง ทำการที่จะ พลิกคว่ำทั้งหมด อันนี้คือธรรมดา แต่คนดูเหมือนเป็นเบอร์ A เพราะว่าถูกการเตรียมเอาไว้แล้ว หลังจากที่ เราคลี่ แอดเพิ่มเข้าไป หลังจากนั้น คว่ำ กองธรรมดา หยิบ A และที่เหลือ จริงๆแล้ว 4 ใบ แต่มองผู้ชมจะเห็นเหมือน 3 ใบ วางไว้อย่างนี้นะครับ เริ่มจากใบด้านหลังธรรมดา A A แล้วก็จะมี A อยู่ด้านนี้ ตอนนี้จะเริ่มกับการนับ MC เขาครั้งที่ 1 A จะอยู่ด้านบนสุด การนับก็คือ 1 เอาไพ่ธรรมดาหงายขึ้นมาเป็นการลวงตาเพื่อให้อยู่ในตำแหน่งที่ 3 ในขณะที่เราจะหงายหน้า เพราะ A อยู่ตรงด้านนี้ พลิกหงายหน้า บอกว่าเป็นไพ่ธรรมดาทุกใบ เพราะว่าพอนับแล้ว A จะลงไปด้านล่าง อย่างนี้นะครับ พลิก คว่ำแล้วก็พลิกหงายหน้านับ เป็นไพ่ธรรมดาทุกใบวางไว้ หลังจากนั้นเปิดมา หยิบไพ่เบอร์ A ใบแรก ยังไม่ต้องแคร์ว่าเป็น A อะไร แต่ให้จำว่าใบแรกที่วางนั้นเป็นไพ่ธรรมดา ใส่ไว้ใบที่ 2 เมื่อพลิกหงายก็จะเป็นใบที่ 3 1 2 3 4ครับ หลังจากนั้นพลิกกลับ คลี่ให้ดูว่ามี 4 ใบ แล้วก็ เตรียมตัวเอานิ้วก้อยดัน 2 ใบไว้ ดูเหมือนกับถือปกติ แต่จริงๆ เมื่อเวลาพลิกกลับมาแล้ว คลี่ แล้วก็ทำการ เบรกด้วยนิ้วก้อยเอาไว้ เปิดให้ดูว่า A ย้ายมาด้านนี้ คราวนี้เราก็ย้อนกลับมาเปิดไพ่ธรรมดา เอามาวางไว้ แต่จริงๆแล้วก็คือ เป็นไพ่เบอร์ A เราเรียกกันว่า double lift หรือว่าหยิบไพ่2ใบ เปิดไพ่คลี่ออก หยิบไพ่เบอร์ A ใบที่วางตรงจุดนี้ คราวนี้จะมีการนับลวงตาอีกแบบหนึ่ง ชื่อว่า โอรามสตลี วิธีก็คือเบอร์ A จะอยู่ใบที่2 จับพลิกหงายจะเห็นใบบนกับใบล่าง ตอนวางให้วาง ใบแรกกับใบบน ดูนะครับ ซึ่งเป็นเบอร์ A แล้วก็2ใบ เสียบไว้ด้านล่าง ในขณะเสียบไว้ ในขณะที่มือนี้ เรียบร้อย เอานิ้วก้อยคั่นไว้ แล้วก็มาเปิด คราวนี้มันเป็นการเตรียมที่จะทำ หยิบไพ่เหมือน2ใบก็คือหยิบใบล่าง ล่าสุด จริงๆแล้วคนก็คิดว่าจะเป็นเบอร์ A ใบสุดท้ายแต่จริงๆแล้วเป็นไพ่ธรรมดา วางด้านบนทับ2ใบ พลิกหงาย พยายามรวบโดยใช้นิ้ว ชี้นิ้วกลางนิ้วนางช่วยกันหนีบเบาๆแล้วก็วางไว้ว่า เบอร์ A ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นใบที่เราคั่นเอาไว้ เราก็จะเอาเบอร์ A วางไว้มุมด้านนี้ หลังจากนั้น หยิบไพ่ธรรมดาซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้ธรรมดาวางไว้ด้านนี้ นำ ไพ่ที่เราหลอกก็เป็นเบอร์ A เป็นไพ่ธรรมดาใส่ไว้เหมือนเดิม นับอย่างไรก็ได้ เพื่อที่จะเปิดมาแล้วก็ให้เห็นว่า เป็นไพ่ธรรมดา ไม่ได้มีเบอร์ A เพราะย้ายมาด้านนี้เรียบร้อย ผมจะทำเป็นสเต็ปแบบ รวดเดียวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ 1 A 4ใบ และไพ่ธรรมดา คั่นนิ้วก้อย หยิบมา5ใบ พลิก3ใบคว่ำ แล้วนิ้วก้อยคั่นไว้ หยิบ A วาง1ใบ หลังจากนั้นวางคว่ำที่เหลือทั้งหมด นับ 1 2 3 ซึ่งก็คือไพ่ธรรมดาไพ่ A และไพ่ A 3 หยิบใบล่างสุดพลิกหงายคว่ำ เปิดมาให้เห็นว่าเป็นไพ่ธรรมดา โดยนับ MC เขา วาง ไพ่ธรรมดาไว้ซึ่งเป็นเบอร์ A หยิบ A ใบแรกใส่เข้าไป ใบที่2พลิกหงาย นับ MC เขา เห็น4ใบ คั่นเอาไว้ด้วยนิ้วก้อย เปิด อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ คั่น2ใบนะครับเปิด ว่าเป็นเบอร์ธรรมดาวางไว้ A 1 2 เปิดมา ก็จะเป็นเบอร์ A 4 ใบ คั่นด้วยนิ้วก้อยไว้ นั่นก็คือเบอร์ A วาง A ทับ แล้วบอกว่าจะวาง A ไว้แยกคนละมุม แล้วก็หยิบเบอร์ A ที่เตรียมเอาไว้ เสียบใบที่หลอกนับ โดยที่ให้เห็นว่าเป็นเลขธรรมดา แล้วก็จะเป็นเบอร์ A ทั้งหมด 4 ใบแบบนี้ The Jazz of A นี่ค่อนข้างจะเป็นมายากลใช้ทักษะชั้นสูงนะครับ ลองเปิดทวนกันดูนะครับ ต้องฝึก 1. นับ MC เขา 2. การ add on หรือว่าการเพิ่มไพ่ 3. การ double lift เข้าไปนะครับ หวังว่าคงมีความสุขสนุกกับ การแสดงชุด advance นี้นะครับ